วัด
วัด อ๋อกระเป๋าน้อยนี่ เฮ็ดจังไดเอา เฮ็ดจังไดเอา ขอขอบใจ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไป
เอาเสื้อนักเรียน
ถ่ายเลยฮัน คนถ่ายรูปเอาฮัน
โอ้ยเอา
มีสามตัวได้
ก็มี3ตัวได้อยู่ในนี้
เออ แบ่งกัน
ปันกันเด้อ3ตัว3คน <laughs> อันนี้กระเป๋าให้อ้ายนี่ให้อ้ายไปเฮียน ไอ้ อย่างก็
ลิด
ไอ้ลิด พอแล้วฮะเฮียละฮะกระเป๋าน้อยฮะ
มันเหียแล้วฮัน
ไปดิ ไปต่อครับทุกคน